แต่เราศิษย์เก่าวัดมงคลทับเคราะห์แล้ววัดมาจากไหนแล้วเนี่ยก็ห่มผ้าเหลืองบิณฑบาตขอข้าวกินอย่างเงี้ย พอพ้นออกมาสภาพเราจะไป ทำรู้สึกมันขัดสายตาชาวบ้านนะผมคิดอย่างนี้นะสำหรับผมมันไม่เหมาะ เหล้าผมก็กินเบียร์ผมก็กินแต่ไม่ควรจะประเจิดประเจ้ออะไรอย่างนั้นมันไม่งาม
ต้องถามก่อนที่จัดที่วัดเมื่อกี้อยู่ในวัดหรือนอกวัด
นะ
ในวัด
ถ้าในวัดไม่มีเหล้าไม่ได้พระมีความผิดนะมีคนไปถ่าย
ไม่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
รูปนะ
มันไม่มีในว่าไอ้คำว่าไม่มีในซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะแต่ว่า
ไม่ใช่พูดถึงว่าพูดให้ฟังก่อน
ครับ ครับผม
ถ้าในวัดอะพระมีความผิดอะ
อ่าอ่า
ถ้าคนมีคนไปถ่ายรูปฟ้องหรือพระมีความผิดเจ้าวาดจะโดนนะ
แต่วันนั้นนะบอกว่าเจ้าอาวาสคุยกับผมว่าถ้าจะจัดกิจกรรมอะไรแก่เตะฟุตบอลเมื่อไหร่ยังไงที่ไหนอย่าไปจัดที่อื่นมาจัดที่วัดเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง
นี่ทำไว้ก่อน
ท่านพูดกับผม
แต่ไม่รู้แต่ว่า ถ้าเตะมันไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามีของมึนเมาเข้าไป
อ่าของมึนเมาอบายมุข
เจ้าของวัดมีความผิด
ตอนนั้นผมไม่ได้สนับสนุนเลยไม่มีในนันทนาการว่าต้องมีเหล้ามียา
อ่า
ก็ไม่รู้แต่ว่าอันนี้พูดให้ฟังก่อนเพราะ
ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องแยกก่อนว่า
ว่า ใช่
ไอ้ที่คุณทำเนี่ยเป็นเงินพวกคุณเองมันก็จบ
ที่ถามเมื่อกี้ไงในวัดหรือนอกวัด ใช่
แต่มาเป็นเงินพวกคุณเองแต่ถามว่าการเล่นอะไรเล่นกีฬากันเนี่ย
ใช่ ไม่มีปัญหาอันนั้นไม่มีปัญหา
มันก็ดีมันเป็นการสร้างนิติสัมพันธ์
อ่ะ ไม่มีปัญหา
ครับ
คนไม่ได้เจอกันนานแล้วมันเป็นนิติสัมพันธ์
ได้
ครับ
แต่ว่าไอ้เรื่องกติกาเดี๋ยวนี้กฎหมายมันออกมา
ใช่
ว่าการกินเหล้าในวัดเนี่ยอาเจ้าวาดมีปัญหานี่เป็นกฎหมายนะที่ออก
ใช่ ใช่ใช่
ฉะนั้นวิธีการก็คือ
อ่า ถาม
คุณจะเขียนอะไรก็ช่างอย่าไปพูดให้เราไปกินเหล้ากันในวัด
ใช่
อ่า
นี่วิธีการ
ครับ
ถูกไหม สองถ้าเผื่อว่าจะซื้อมาก็อย่าประเจิดประเจ้อใส่ชาท่านที่ผมพูดในทางออกหมดนะ
ใช่
ใส่คารินซะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างเฉยๆแต่มาคุณก็ซื้อกันเองแต่ว่า
ได้
โอเคการละเล่นอะไรก็ช่างที่มันเป็นการสานสัมพันธ์
ได้
โดยไม่มีเครื่อง
ได้
ของมึนเมา
ใช่
อันนี้โอเคมันเป็นการสานสัมพันธ์
ครับ
ถูกไหมส่วนว่าเราจะเพราะปกติแล้วมันก็ไปกินกันข้างนอกอยู่แล้วในปกติผมเห็นนะ
ข้างนอกไม่มีปัญหา
ไปกินบ้านนู้นบ้านนี้กันอยู่แล้วถูกไหม
ใช่
แต่ไปเล่นแต่ฟุตบอลในวัดก็เตะไป
ก็มีปัญหานะก็ไม่เป็นไร
ไปเล่นตะกร้อก็เล่นไปไม่เป็นไรอันนั้นเป็นการสานนิติสัมพันธ์แต่เวลาพอจะกินเหล้าขอให้คำนึงตัวหน่อยว่าออกนอกวัดหน่อยแค่นั้นเอง
ใช่
ครับเพราะว่าสิ่งที่ผมทำนะคือตั้งผมเพราะว่ารุ่นของท่านเนี่ยอายุเยอะแล้วนะเอาแต่ว่าไม่รู้ว่าใครตายไก่ตายก่อนนะครับเพราะว่า
ประชุมอยู่ว่าไง
รุ่นผมยังไม่มาเลยอ่ะยังไม่เห็นมาเลยรุ่นแต่ผมรุ่นผมเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่
เออ เออว่าไง ยัง
มีเพื่อนมาเข้ามาแล้วไม่รู้จักใครเลยไม่รู้จะทักใครเลยไม่รู้จะอะไรพอรู้พอเขาเห็นผมนะจำได้ไปคุยกันสนุกสนานตั้งแต่นั้นมาเขาก็มาแล้วก็เพื่อนผมก็หนึ่งไอ้จารุมาทุกคนก็มา
เออ เออเดี๋ยวไปคุยกันคุย เท่าไรเท่าไหร่
นี่คือสิ่งที่ผมต้องการว่ารุ่นต่อไปมันต้องสืบ
เท่า
ก็
ต่อ
ไหร่
มันเป็นการสานนิติสัมพันธ์ไง
ใช่ครับแล้วก็รุ่นน้องๆแล้วมาเจออย่างพี่โจผมวันนั้นไปเล่นหมากรุกด้วยกันจำได้ว่าเนี่ยเป็นศิษย์มงคล
5,000เออเดี๋ยวลงเดี๋ยวคุยให้